พร้อมกันเนี่ย อร่อย แกมากินมาม่ากัน นี่คือครั้งแรกของมาม่ากับรสหมูแดง แล้วก็อิงค์ วรินทรด้วย ซองสวยแบบว่าน่าจำมากนะฮะ เครื่องปรุงในถุงเขาจะมีสองอย่างเนาะ มีเป็นผัก ใส่ก่อน ใส่ผักแล้วปุ๊บ แล้วก็ผง มันเป็นน้ำเหรอ ไม่เคยกินนะ ครั้งแรกเหมือนกัน อ๋อ มันเป็นน้ำเธอ มันเป็นน้ำ โอเค ผสมมาแล้ว มาลองชิมกันสิ หวานหวาน ออกเผ็ดนิดนึง พริกไทย มันมีพริกไทยเนาะ อร่อยนะ แก เดี๋ยวเรามาเพิ่มความอร่อยด้วยนี่เลย นี่ ดร.เซเว่นนะ น้องไข่นกกระทาปรุงรส ปึ๊บ เขาทำมาแน่นมาก ปึ๊บ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไข่กัน อันนี้รสเค็ม อร่อย อันนี้รสเผ็ด รสเผ็ด มันมีความเผ็ดปลายๆ นะ แต่ไม่ได้เผ็ดมาก